คลิปที่แล้วก็ได้รู้จักมันเพิ่มกันไปแน่แล้วเนาะค่ะเนาะกะคลิปนี้แม่กำนันก็สิเอามันเพิ่มมาให้เบิ่งอีกชัดๆเนาะค่ะโดยที่บ่มีการตัดเสียงเนาะค่ะบ่ได้ใส่เสียงใหม่บ่ได้ตัดเสียงก็สิให้เบิ่งว่า แต่ละขั้นตอนแต่ละหัวเพิ่มที่เฮาสิได้มานั่น สิเป็นแบบใด สิสิยากสิง่ายส่ำใดเนาะอันนี้สิบ่บ่มีการใส่เสียงเด้อค่ะเอาธรรมชาติมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเอาธรรมชาติมาให้เบิ่งในการขุดเพิ่มอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อพี่น้องเฮากะถ้าบ่มีเสียงเป็นระยะระยะก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ
คนดูว่าเอาสิคนกลับทำใด
เฮามาเริ่มขุดเพิ่มกันได้เลยค่ะ
อืม
ต้นแคบก็ได้ต้นกว้างก็ได้แต่มันจังไดล่ะ
อาจะคน
คนง่าย
หึ
หลุมนี้
ง่ายบ่
หลุมนี้คืออยู่
อืม
คนง่าย นี่บ่เป็นแต่หลุมหัว
อืม
เริ่มเบะเบะ
อืม อุ้ยเนาะดินไง
เนี่ย
ลุกนั่นตกผงแล้ว
ตกโป่งแล้ว แม่นบ่
เห็นบ่ เป็นหัวบ่ล่ะ
จับ หากง่ายนะ
บ่แม่น หักมัน อืมนี่มีอันเก่า มีอันหนังเก่าขึ้น
หนังใจมันถลอก
อืมขึ้นลอกค่ะ ว่าในพ่อน้ำเทียนบ่
บ่วะ คือบ่มีหนามมันนะ โอ้ได้ดิสับอีหลีวะ
สับจ้อย
บ่เป็นหยังสับง่ายเดียว
อืม
ถือหัวไว้ใช่ไหม
อืม
คนถือหมองมัน น้ำก็ไม่ไรนะต้น
อืมใครมีน้ำบ่
นี่ นั่นเด็ก นั่นเด็กน้ำ
ก็ไม่เห็นน้ำเลย
นั่นเด็ก น้ำมันปกหัวมันอยู่ หัวมันสับ
อืม อ่ะ
โอ้โอ้สับ
แม่นบ่ เออ
โอ้ย
มีอีกมีอีก
อยากให้แก่หัวนึงอ่ะ
เออ
นี่
มีอีกหัวหนึ่งเออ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 
นี่นี่นี่เห็นปะ นั่น
เออเออเออ
นั่นหัวมัน
เออ อืมอ่ะ มานแทะคนคมเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนาะ ไปก่อน หัวน้อยนี่หัวใหญ่
หัวน้อยว่ะ จอมเบิ่ง หัวน้อยหัวใหม่
เออ
ให้น้อย
หัวน้อย
หัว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 
หัวน้อยติ
หัว หัวน้อยอืม
โอ้ย หัวใหม่หัวน้อยน้อยจืบมีติง
อืม
เออ
บ่ทันอ้วนเลย
อืมหัวใหม่ หัวนั่น หัวทั้งพุ่นพุ่น ทั้งพุ่นสีใหญ่บ่
หักใหม่เลย
หากไม่พร้อม
อืม
เอ้
นี่หักใหม่เลย
ยมีน้ำพร้อมมีหากไม่พร้อม เอาแนวใดระบาดนี่ เอาแนวใดเอาแนวใด
ถ้าทางนี้บ่มีหักใหม่ใครอยู่กลลงไปนี่งัดออก
อืม มีบ่ล่ะ
สิบ่หัวใหญ่ปานใด
มีบ่ ดูดูมันหัวใหญ่ปานใด
บ่ใหญ่ดอก ชมมึง
อืม
ขวนมันน้อย
อืม จับสายมัน
หัว
อืมอืมโอเคโอเคเอา
จะขึ้นมาแล้วนะ
โอ้เอาเอาขึ้นเอา
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาเอา
เอา ขึ้น ใส่หัวบ่ใหญ่
อืมหัวบ่ใหญ่ดอก
หินออกกันข้างหิน
ข้าอยู่ สับพร้อมไหม
หิน หินก็ได้
ดิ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  ดิ
อืม ข้างอย่างล่ะ ข้าหินนี่แหละ ขึ้นอยู่ข้าหิน เป็นลมขึ้นอย่าง
อืม
แต่หินพัดด้วย เนี่ย
อืม
หินก้อนมันไงเนาะ
อืม
โอ้ย
อันนี้ก่อนยัง อึบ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 เอาขึ้นขึ้น ขึ้น
ขึ้นแท้
ขึ้น
ขึ้นแท้ขึ้นแท้
ขึ้น
ขึ้นแท้แต่เสียมสิหัก
เอาขึ้น
ถ้าเสียมโอ้ใครอยู่ดอกเอามีดมานำอยู่รถ
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น
พี่เพิ่มเคยแตกหมดเลยแต่
จึ๊บบ่แม่นเพิ่มได้หิน ไปหัวมันไงเตือบ่ ดึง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  อึบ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 ว้าวว้าวหัวไม้ตะนะ เกี่ยวเบิ่งหัวมันด้วย
อืมนั่นน่ะหัวมันอืมอืม อืมขวานมันอยู่นี่
อ่ะขุด เบิ่งฮอดพุ่นติ
โอ้ตายถือหัวเพิ่ม
เออ
นั่นแกะมัน
อืม
งับหินขึ้นมาถือมัน อืม อืม ถือเลย
ขุดไป
อืม
งาน ว้าว ว้าวจึ๊บก่อนออก ดึงขึ้นมา
นี่สีงามอยู่ว้าวหัวไม้ว่าน่ะ
ไป
นี่
เออ
หัวไม้มันสิเป็นจังซี่
ไปเบิ่ง
เนี่ย
อืม
หัวไม้มันน่ะ
เดี๋ยว เบิ่งสิดึง